เขาบอกชุดของแม่เนี่ยเวลาไปโชว์ทีเนี่ยต้องเตรียมไว้กี่ชุด
มีรถคันหนึ่งเลยค่ะเป็นรถบ้าน
ฮะ
มีที่นอน มีตู้เสื้อผ้ามีห้องน้ำอยู่บนนั้นค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราไปดูชุดแดนเซอร์เขาสิเขาบอกว่าโอ้
ค่ะ
เออ
ค่ะ
โห
อยากไปดูแต่ละชุดอลังการ
ของแบบว่าชุด
อยากดูชุดแม่นี่แหละ
แดนเซอร์ของใส่เสียงอีสานต้องวันต้องเปลี่ยนกี่ชุด
20ค่ะ
แดนเซอร์นะ โชว์หนึ่งเปลี่ยน20ชุดแดนเซอร์70คนโอ้คนหนึ่งอะมากกว่า20ชุดเดี๋ยวเราลองไปดูข้างหลังกันดีกว่าไป
โอ้ยแล้วชุดมันไม่เป็นพันๆเลยเหรอเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พันๆชุดเลยเหรอ
ขอบคุณอา
คือชีวิตก็โตมาจากหลังเวทีอย่างนี้เลยเหรอแม่
แมนค่ะแม่เข้าวงการตั้งแต่อายุ12ขวบแล้วก็ตั้งวงเสียงอีสานพ.ศ.
น่ะ
2519 มาถึงชั่วโมงนี้ก็คือ47ปีค่ะ
แม่ปีผมเนี่ยเกิดปีนั้นนะ2119
อ๋อค่ะ
มีชุดที่แบบเป็นไฮไลท์ไหมคะคุณแม่ที่แบบแพงที่สุด
คือทุกอย่างอ่ะเป็นมรดกสะสมไหมค่ะ
เป็นมรดกสะสม
มรดกสะสมแม่นกน้อยฮักรักมากบางคนถามแม่ว่าโอ้ชุดนี้เท่าไหร่เนี้ย
เราไม่รู้หรอก
แสนอัพ
<coughs> แสนอัพ
อืม
แสนอัพ
ปรับเนี่ยเนาะ
นับพศนั้นพอตูมแม่บอกว่าหนูอยากก๊อปชุดปนัดดาบุ๋มปนัดดาให้แม่ใส่
อ๋อเหรอ
ปีที่พี่บุ๋มประกวดได้
อ๋อ ตั้งแต่สมัยคุณบุ๋มปนัดดาเป็นนางสาวไทย
ค่ะนี่จะนานมากและห่วงมาก
แต่ละชุดเนี่ยที่แม่บอกเนี่ยคือเป็นหลักแสนแต่ว่าในโชว์ในแต่ละวันเนี่ยหลายชุดแปลว่าคืนนั้นเนี่ยแม่รวมๆกันแล้วเนี่ยไม่หลักล้านนะชุดที่แม่ใส่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะหลายตังค่ะและคนที่ไม่รู้เข้าใจใน สายของเฮาบางท่านบอกว่าเฮ้ยยายนก ถ้ามีตังขนาดนั้น ทำไมนี่เยอะ ทำไมไม่ซื้อที่อสังหาริมทรัพย์แต่นี่จะเป็น
เครื่องมือ
มรดกสะสมที่เราได้ทำมาหากิน
เครื่องมือทำมาหากิน
ใช่เครื่องมือทำมา
แม่นค่ะพี่
ของเรา
หากิน
มดดำ
นี่แม่ <coughs> ชุดนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า15 ปี ทุกวันนี้แม่ยังใส่ได้อยู่ไหม
มาไกลมากค่ะตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้ว
ใส่ไม่ได้แต่เก็บเอาไว้
<laughs> ค่ะใส่ไม่ได้แล้วค่ะ
มาไกล
ไปดูกันต่อฮะ
กะ
ข้างหลังข้างหลัง
ค่ะ
อันนี้ก็คือผ้าไหมของคนอุดร
นี้ แมนผ้าไหมค่ะผ้าไหม
เอาผ้าไหมของคนอุดรมาประดิษฐ์
ผ้าไหม ค่ะไหมอีสานก็ว่าได้ค่ะ
โอ้ยหนักนะเนี่ยคุณมดโอ้แม่
ค่ะ ค่ะ
วันหนึ่งแม่เปลี่ยนกี่ชุดนะ
ใส่เข้าไปได้ยังไงเนี่ย
วันหนึ่งแม่ก็จะมีประมาณ5โชว์ต้องได้ใส่ซุ้มใหญ่ด้วยค่ะพี่มดดำค่ะชุดในตำนาน
อ่า โอ้
ชุด
ค่ะ
เหรอคะอันนี้
ในตำนานคือชุดไหนฮะแม่นี่เหรอ
ค่ะเช่นเดียวกันนี่ก็ในตำนานนี่ก็ในตำนาน
อ๋อ
ทำไมอะคะแม่
ค่ะคือแม่ห่วงมาก
มีประวัติศาสตร์อ๋อชอบมากชุดนี
ค่ะแม่ห่วงมากค่ะรักษาดีมาก
้ โอ้ย
คุณโอสีส้มอันนี้เหมาะกับคุณ
คุณมันหนักมากเลยนะเฮ้ยอาร์ต
ชุดแต่ละชุดนี่คือ 15 ปี
อาร์ต
20 ปีหมดเลย
อาร์ต
แมนค่ะ
อ๋อ
คือใส่มีหลังหักอะข้างในเป็นอะไรอยากรู้เปิดดู
เป็นสุ่ม
เป็นสุ่มแล้วแค่นี้อุ้ยแต่ทำไมหนัก
ค่ะเป็นสุ่มเป็นมีสุ่มมีลวดที่จะต้องเป็น
แค่ถืออะมด แล้วลองใส่อะ
อันนี้คือชุดหรือเฉพาะ
ค่ะ
แค่กระโปรง
กระโปรง
หนักจริง
แมนค่ะ
นะคะ
มันทำไหวไหม
ตอนนี้แม่ใส่ตอนอายุเท่าไหร่เนี่ยคะตอนนี้ใส่ได้ไหมเนี่ย
แล้วก็ ทุกวันนี้ยังใส่
ว้า
ได้อยู่ค่ะเพราะว่า
มันหนักมากเป็นนี่กี่โลเนี่ย
เป็นเกือบ5 โลนะเนี่ย
ค่ะ
5ได้ไหม
5 กิโลแล้วพี่มดดำขาเนี่ยถ้าเป็นเกาะอกนะคะเป็น20 กิโล
วู้ตาย
คือต้องแม่ต้องแบกอะ แม่ต้องแบกคือไม่แบกไม่ได้เพราะแฟนเพลง FC สิบอกว่า
โอ้โห
แม่อย่าแต่งตัวมากง่าย เป็นแม่นกน้อยอุไรพรน่ะคือต้องอลังการ
ฮะ
ทนแบกสุ่มหน่อยสิ
เพราะคนมาเขาก็อยากมารอดู
ใช่อยากเห็
ฮะ
ชอบความอลัง
นภาพจำในตำนานจะสิล่ะค่ะ
หนักมากอาร์ตอะไรนะมันใส่ไม่ได้
มันไม่ได้เบาๆวะเนี่ย
ค่ะ
คือใส่ได้อะพูดจริงแต่ว่าเดินอะ
ค่ะ
เดินลำบากมากเลยแม่
เป็นไง
ค่ะ
นี่เออ
ขอบคุณค่ะโอ้ตายละหนักยิ่งใหญ่อลังการมาก
ค่ะ
ชมบรรยากาศจำลองไปแล้วหลังเวทีเสียงอีสานอยากเห็นบรรยากาศจริงๆไหมฮะ
ค่ะ
จริงอยากแบบคอนเสิร์ตจริงๆใช่ไหม
ยาก
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราไปดูบรรยากาศจริงๆของเสียงอีสานโชว์กันฮะ
สวัสดีค่ะ แปงเสียงอีสานค่ะ วันนี้นะคะเราจะพา FC มาตีท้ายเวทีเสียงอีสานกันนะคะ อันนี้นะคะกติเอิญว่าภาษาอีสานเอิญว่าไต่ซ่องนะคะไต่ซ่องกับทีนี้น้องๆแดนเซอร์แต่งตัวแต่งหน้าอยู่ละกะเปลี่ยนสูทอยู่นี่นะคะเป็นไงคะมวนบอมวนบอ
มวนสนุกมากเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้กำลังแต่งหน้าใช่ไหมคะ เราก็จะพาไปส่องดูรถคุณแม่นกน้อยนะคะ ว่ารถแต่งตัวคุณแม่นกน้อยเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ปาด และการตีท้ายครัวเหรอ โมเมนต์มาตีท้ายถ้อยหอดห้องนอนเลยบ่ <laughs> อันนี้เป็นบ้านเคลื่อนที่ก็ว่าได้ค่ะ เพราะว่ามีห้องนอนอันนี้เป็นห้องชุดห้องแต่งตัวข้างในนี่เป็นตู้เสื้อผ้าก็มีชุดหลากหลายค่ะอลังทุกชุดแต่ที่อยากให้แฟนเพลงได้เบิ่งก็คือเป็นชุดผ้าไหมความทรงคุณค่าของเธอคือเวลาผ่านมา20กว่าปีแล้วเป็นชุดในตำนานอันนี้ก็เป็นชุดวัฒนธรรมค่ะเพราะว่าเขาสิเปิดโชว์แรกก็คือขอพรปูพญานาคมื้อนี้เปลี่ยนสีทุกมื้อนี่เป็นสีเขียว ก็ถ้าขึ้นเวทีเป็นสีเขียวอ่ะฝนสิตกลงมา <laughs> ฝนตกห้ำเตรียมความพร้อมแล้วค่ะแม่นกน้อยอุไรพรไปม่วนนำกันค่ะ พอแต่เจ้ายามฝันแล้วก็พอแต่เจ้ายามเหงา ไม่ลืมตัวนกน้อยถึงบินมาไกล สิอยู่มองใด ก็ยังระลึกเรื่อยมา
สุดน่ะ
ที่สุดอ่ะโอ้โหตอนนี้เหนื่อยไหมคะคุณแม่คะ
เออ
ค่ะ
<laughs> อย่างนั้นให้คุณแม่ซับหน้าซับตาก่อน
พักซับ
เปลี่ยน
นะ
หน้านิดนึง
ชุดใช่ไหมแม่เปลี่ยน
ค่ะแม่ค่
เออ
อีกเหรอ
ดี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 เนี่ยเดี๋ยวเบรก
ะค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาดูอีกหนึ่งโชว์
หน้ามันอีกโชว์ ค่ะ
ค่ะเอามาให้พี่โอทดลองนะ
นี่นี่นี่
แควก
นี่บ้าไก่ตี ได้นางเอกใหม่ละค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ได้นางเอกใหม่ละค่ะ
หนูซิงเสียงแม่แล้วกันนะ มาเร็วอาร์ตประชันเร็วอาร์ต
คนอย่างแกมันต้องเจอฉัน
เออนี่ไงนี่ไง
เจนค่ะ เจนค่ะ
หนูชื่อเจน
ตีท้ายครัว